มานี่ ก้อยปลาดุกครับ ก้อยปลา มา อืมจานง่าย อืม บ่หน่อยดีเนาะ
เสียงมัน บ่ดี
ปักให้มันละเอียดเล่นบ่
เออละเอียดเลยเนาะ
อ๋อโอเค อ๋อ นี่ครับ
เอาตัวมันมันมีปุ๋ยมัน
เชฟ มันนี้ เออ <laughs> หยอกมันแล้วก็ด่ามันอีกแล้ว ว่านี่ไม่หยอดบักตุ่มเนาะ ว่าหยอดมากกันนั้น
งานยอดกระโดดน้ำมันน่ะ เห็นบ่นั่นน่ะ
เห็น
ฮ้อนตัว ไปหวานตัวกินกับ ไปมีว่ามันมาฮ้อนโลด
ไป ข้าวคั่ว จัดไป แบบบ้านๆหน่อยนะ
นัว
อืม
เยอะไปหลายเสียบหลายเยอะหน่อยเสียบหน่อย
อะไรน้ำปลานั่น น้ำปลา
เติมไหม อืม
ผักหอมเข้าไป เออเอ้ยผัก
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
อ๋อใส่กระเทียมน้ำ
ใช่
ไป
กินเลยกินเลย
ไป เอ้ยก้อยปลาดุก หอมแดงกระเทียมใส่เข้าไปดีแค่ให้ดีใส่ข่านำได้บ่โอ้ยตะไคร้ไหม
อือฮึ
เป็นไง เอ
ใส่พริกบ่ได้พริกเนาะ
อ ก้อยปลาดุก
โดด
อ่าหั่นใส่ความครับ
เมื่อเผ็ดก็กินเผ็ด
เออ ไป อ๋อ อ๋อ ฮะ เอาหลังมือก่อนหน่อยเอา นั่นละ ตามเลยเออ ใส่ลูกโดดน้ำ อืมให้เรานอนโดด นั่นแหละ โอเคดีไปโดด ใส่เข้าไป อ่า เชฟ
เออ หอมหน่อย หอมหน่อย น้ำลาหมูน่ะ เอามากับ
หอม
จาง บวงเลยบ่บวงมาหน่อย บวงมาจากกันนะ เทียมได้มั้ย
ไป ผ่านยังจาง คัก
อืม
ปลาครับ
หัวมันเนาะ
นี่ปะ
ได้บุกเขียวอะไรเสีย
เอามาทั้งสองถุงบ่ผัก
เอาออกมาถุงเดียวเดี๋ยวเบิ่งดิไอ้ลำหน่อยดิ เดี๋ยวเอามาสองถุงได้แหละเอาออกมา
อืม เอาสิมึง
มานี่ ก้อยปลาดุกครับ
อืม
ต้มปลา
เอาปลามากนะ
เอา
เขาขึ้นเฮียนใหม่หมู่บ้านนี่บ้านเลขที่เขาศูนย์
ตำบักแตงพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ผักกะนายเด้ นี่
บ้านเลขที่เขาศูนย์หกเขาขึ้นเฮียนใหม่หมู่บ้านเขาขึ้นบ่เนาะ
ถือบ่ไม่ว่าจะถือเลย
จักบ้านเลขที่เขาศูนย์หก
สองสิบสาม
ต้มปลา
ออกสิบหก
ครับ อืมสม จับ ก้อยปลา มา อืมจานง่าย อืม เขา ผัก อืม อันนี้ แต่แต่เปียโอเชียนบี ผัก นี่แหละ เอาโอ้ย ไป
สิ่งที่ฟังนี่
มา ว้า อืม ผม อำนำ เอาเอาไหม ใส่ไหนก็ได้
มีนางคน เอา
หายแล้วหัน
ผมไปนั่งจังหวะ เอาหมอนั่นออกที่ล่ะ
เรียบร้อย ตำบักแตง เนาะ นี่ครับเมนูอีสานบ้านเราแซ่บคือเก่า